โปรโมชั่นพิเศษเสื้อบาสเกตบอลของแท้ ขอย้ำนะครับว่าของแท้ขายในราคาเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าหากคุณบอกรหัสลับกำพลคือไลฟ์โค้ชคนต่อไป คุณจะได้สิทธิพิเศษทันทีลด สองร้อย บาท เหลือเพียงแค่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ขอย้ำนะครับว่าเสื้อของแท้ หากใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่เพจ Hooplife ได้เลยครับ สุดท้ายแล้วผู้คนที่แช่งให้ผมล้มเหลวก็ต้องตื่นขึ้นมาในวันพรุ่งนี้ แล้วก็ใช้ชีวิตแบบเดิมๆ แบบที่พวกเขาเคยเป็นมาก่อนหน้า พวกเขาก็ยังคงมีปัญหาของตัวเองเหมือนที่เคยมี ส่วนตัวผมก็จะใช้ชีวิตแบบที่ตัวเองต้องการ แล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำกับตัวเองแล้วก็ครอบครัว แล้วก็มีความสุขไปกับสิ่งนั้น นี่คือบทสัมภาษณ์ของ LeBron James หลังจากที่ไมอามี่ฮีทพ่ายแพ้ให้กับทีม ดัลลัส แมฟริก และชวดแชมป์ เอ็น บี เอ ปี สองพันสิบเอ็ด คำพูดของเขาถูกบรรดาสื่อและแฟนบาสวิจารณ์อย่างหนักหน่วง หลายคนมองว่าเป็นการแสดงความไม่เคารพต่อคนอื่น มันเหมือนกับว่าเลบรอนกำลังจะบอกว่าชีวิตของเขาดีกว่าบรรดาแฟนๆบาสทั่วไปที่แช่งเขา ไม่ว่าใครจะได้แชมป์ชีวิตของเขาก็ยังดีอยู่ดี ส่วนผู้คนเหล่านั้นก็กลับไปใช้ชีวิตลำบากลำบากเหมือนเดิม แม้ในอีกไม่กี่วันต่อมาเลบรอนจะออกมาอธิบายเพิ่มเติมว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะสื่อความหมายอะไรออกมาแบบนั้น เขาเพียงแค่อยากจะบอกว่าเมื่อจบเกมแล้วทุกคนก็ยังต้องเดินหน้าใช้ชีวิตต่อไป ส่วนตัวเขาเองก็ไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตของตัวเองนั้นจะเหนือกว่าคนอื่น แต่ในช่วงจุดเปลี่ยนของชีวิตจากนักบาสที่เป็นขวัญใจกลับกลายเป็นผู้ทรยศแบบนี้ สิ่งที่เขาควรหลีกเลี่ยงมากที่สุดก็คือการสร้างความเกลียดชังเพิ่มเติม LeBron James พลาดทั้งในสนามและนอกสนาม ณ ตอนนั้นถือเป็นช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดของเขาเลยก็ว่าได้ หลังจากที่ เอ็น บี เอ Final จบลง เลบรอนใช้เวลาส่วนใหญ่ในห้องคนเดียวเงียบๆกว่า สอง อาทิตย์โดยแทบจะไม่พูดคุยกับใครเลย มันคือช่วงเวลาแห่งการเยียวยาจิตใจของตัวเอง เขาตรึกตรองและทบทวนสิ่งต่างๆที่ผ่านมา อะไรคือปัญหา อะไรคือเป้าหมาย อะไรคือสิ่งที่เขาต้องการ จนในที่สุดเลบรอนก็พบว่าหลายสิ่งหลายอย่างบนโลกใบนี้มันอยู่เหนือการควบคุม แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่เขาสามารถทำได้ทันทีหลังจากช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ และมีความจำเป็นมากๆที่จะต้องทำทันทีก็คือ การขจัดความเกลียดชังที่อยู่ในใจ บาสเกตบอลมันคือความสุขของชีวิต มันพาชีวิตของเขามาถึงจุดนี้ได้ เพราะเขาทำมันด้วยใจรักและความสนุกสนาน เขาไม่ได้เล่นบาสเกตบอลเพื่อที่ตอบโต้ใคร ที่ผ่านมาเขาพยายามเอาชนะบรรดาพวกที่โห่ใส่เขา พวกที่แช่งให้เขาแพ้ เขาเล่นบาสเกตบอลด้วยแรงแค้น ด้วยความพยาบาท และเมื่อเขาเอาชนะในสนามได้ เขาจะท้าทายแฟนๆที่โห่ใส่เขาเพื่อให้เสียงโห่นั้นมันดังขึ้น ราวกับว่าตัวเองนั้นกำลังถูกกำกับให้เป็นบทผู้ร้ายอยู่ แต่ในตอนนี้เขารู้แล้วว่าเขาไม่ได้ต้องการความรู้สึกแบบนั้น เลบรอนบอกกับตัวเองว่าเขาจะกลับมาเล่นบาสด้วยความสุขอีกครั้งหนึ่ง เขาจะเลิกตอบโต้บรรดาผู้คนที่เกลียดชัง ไม่ว่าจะด้วยคำพูด ท่าทาง หรือแม้แต่วิธีการเล่น มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่จะเปลี่ยนความคิดใคร เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ เขาจะกลับมาเล่นบาสเกตบอลด้วยความสนุกสนาน และให้เกมของเขามันเป็นตัวสื่อสารกับทุกคนเอง ผมไม่ได้มาอยู่ตรงนี้เพื่อขอความเห็นใจหรือคำขอโทษจากใคร ผมแค่อยากให้ผู้คนรู้ว่าตัวตนของผมนั้นเป็นอย่างไร จะชนะ แพ้ หรือเสมอ ผมก็ยังเล่นบาสเกตบอลด้วยความภูมิใจว่า ผมเป็นแค่เด็กคนหนึ่งจากเมืองอาร์ครอนจากรัฐโฮไอโอ ที่สามารถมาสู่ เอ็น บี เอ และทำความฝันของตัวเองเป็นจริงได้ นี่คือสิ่งที่ทำให้ผมนั้นมีความสุข และผมจะไม่ยอมมองข้ามสิ่งนั้นไป LeBron James กล่าวถึงวิถีการเป็นนักบาสของตัวเขา เมื่อฤดูกาลใหม่เริ่มต้นขึ้น เลบรอนเจมส์และไมอามี่ฮีทต้องพบกับแชมป์เก่าอย่างดัลลัสแมฟริกเป็นคู่เปิดสนาม ภาษากายของเลบรอนนั้นเปลี่ยนไป เขาลงสนามด้วยใจที่ไร้ความกังวล ไม่ว่าใครจะมองว่าเขาเป็นแบบไหน เลบรอนก็กลับมาวิ่งไล่ตามลูกบาสด้วยความสุขอีกครั้ง และในเกมนั้นเขาก็จบลงด้วยชัยชนะ พร้อมกับการทำแต้มถึง สามสิบเจ็ด คะแนนกับอีก สิบ รีบาวด์
James spins, drives, hits, and fouled. James, thirty-five points.
ผมได้ยินคำพูดล้อเลียนของผมทั้งหมดแหละ และในตอนนี้ผมอยู่ในจุดที่สามารถขำกับคำพูดเหล่านั้นได้แล้ว ถ้าเป็นปีที่แล้วผมคงเศร้าหรือโกรธมากเลยทีเดียว แต่ผมมาคิดดูว่าคุณครูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตมันก็คือ ประสบการณ์ที่คุณนั้นต้องเจอกับตัวเองนี่แหละ มันเป็นทางเดียวที่จะทำให้คุณนั้นได้เรียนรู้ ผมจะฝึกให้หนักกว่าเดิมเป็นสิบเท่าในปีนี้ และผมจะไม่เล่นบาสเพื่อตอบโต้ใครอีก เพราะนั่นมันคือทัศนคติที่ไม่ดีที่ผมเก็บมาจากปีก่อนหน้านี้ ทั้งฤดูกาลผมพยายามจะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าพวกเขาคิดผิด ซึ่งตรงนั้นมันไม่ใช่บาสเกตบอลในแบบของผมเลย LeBron James สามารถพาทีมไมอามี่ฮีทเริ่มต้นฤดูกาลด้วยสถิติสูงสุดของบริษัททีมด้วยการชนะถึง สิบแปด เกม แพ้เพียงแค่ หก เกม และเมื่อฤดูกาลปกติจบลง เขาก็สามารถคว้ารางวัล เอ็ม วี พี ให้กับตัวเองเป็นสมัยที่ สาม ได้
LeBron going all the way.
The two thousand twelve thirteen Kia N B A Most Valuable Player.
และแล้วของจริงก็เริ่มต้นขึ้น เมื่อเข้าสู่รอบเพลย์ออฟ ความมุ่งมั่นของ LeBron James มันก็สื่อออกมาทางภาษากายของเขาที่เปลี่ยนไป เลบรอนแทบจะไม่ยิ้มและล้อเล่นทั้งในและนอกสนามอย่างที่เคยเป็นมาในอดีต จนมันอาจเรียกได้ว่านี่แหละ Playoff Mode เขาโฟกัสกับทุกเกม โดยเฉพาะเกมที่ หก รอบชิงชนะเลิศฝั่งสายตะวันออก เมื่อไมอามี่ฮีทหลังพิงฝาตามหลังบอสตันเซลติกในซีรีส์นั้นอยู่ถึง สองต่อสาม เกม มันเป็นช่วงเวลาที่ทีมนั้นต้องการตัว LeBron James มากที่สุด กับทีมคู่ปรับเก่าที่เคยเอาชนะเขามาแล้วในตอนที่อยู่คลีฟแลนด์ และทำให้เขาต้องตัดสินใจย้ายทีมมาอยู่ที่ไมอามี่ เพียงแต่คราวนี้เขาจะไม่พลาดอีกต่อไป
Throws it down.
เลบรอนจบเกมด้วยสถิติ สี่สิบห้า คะแนน สิบห้า รีบาวด์กับอีก ห้า แอสซิสต์ สามารถพาทีมฮีทตีเสมอได้เป็น สามต่อ สาม เกม และปิดซีรีส์นั้นในเกมที่ เจ็ด ด้วยการพาทีมไมอามี่ฮีทเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเป็นผลสำเร็จ
LeBron James and the Heat's dreams of a championship still very
นี่เป็นปีที่ สอง ติดต่อกันแล้วที่เลบรอนนั้นสามารถเอาชนะทีมที่เขาไม่อาจจะต่อกรได้เลยในสมัยที่อยู่กับทีมคลีฟแลนด์ และด้วยเหตุนี้เองทำให้เลบรอนยอมรับถึงข้อจำกัดของตัวเอง และองค์ประกอบแวดล้อมที่เขามีอยู่ว่าเขาไม่สามารถก้าวข้ามกำแพงนี้ได้ แต่การตัดสินใจย้ายมาอยู่ที่ไมอามี่ทำให้เขานั้นหลุดพ้นข้อจำกัดนั้น ไม่ว่าผมจะรักเพื่อนร่วมทีมคลีฟแลนด์คาวาเลียร์มากแค่ไหน และไม่ว่าผมจะรักบ้านเกิดเพียงใดก็ตามผมรู้ดีว่าผมไม่สามารถทำทุกอย่างได้เพียงคนเดียวเพื่อเอาชนะทีมนี้ได้ ผมขอโทษที่ทุกอย่างมันออกมาเป็นแบบนี้ แต่ตัวผมเองก็รู้ดีเหมือนกันว่าโอกาสแบบนี้มันอาจจะมีเพียงแค่ครั้งเดียวในชีวิต LeBron James กล่าวถึงความรู้สึกที่เขานั้นสามารถเอาชนะทีมบอสตันเซลติกในตอนนั้นได้ นับตั้งแต่วันนั้นทุกอย่างมันได้เปลี่ยนไปแล้ว เลบรอนเติบโตขึ้น เขามีเพื่อนร่วมทีมที่แข็งแกร่งมากขึ้น และในที่สุดเขาก็สามารถคว้าแชมป์แรกให้กับตัวเองได้ เมื่อทีมไมอามี่ฮีทสามารถเอาชนะทีมโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์ในรอบชิงชนะเลิศไปถึง สี่ต่อหนึ่ง เกม พร้อมกับรางวัล Final เอ็ม วี พี ที่ให้กับ เลบรอนเจมส์อย่างเป็นเอกฉันท์
Of the two thousand twelve N B A Finals.
ตลอดการแข่งขันในรอบเพลย์ออฟชัยชนะ สิบห้า เกมแรกของไมอามี่ฮีท เลบรอนแทบไม่เคยยิ้มหรือแสดงความดีใจในชัยชนะออกมาเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะเขาจะรอจนกระทั่งแน่ใจได้ว่าถ้วยรางวัลนั้นจะอยู่ในมือของตัวเอง จึงจะค่อยยิ้มและแสดงความดีใจออกมา
So happy. It has been
LeBron James ได้เติบโตขึ้นแล้ว การแพ้ในฤดูกาลที่แล้วมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับการเล่นอาชีพของผมเลยครับ เพราะว่ามันทำให้ผมนั้นกลับไปติดดิน มันทำให้ผมรู้ว่าต้องรู้จักถ่อมตัว และทำให้ผมรู้ว่ามันต้องทำขนาดไหน ต้องเฝ้าภาวนาให้เกิดความเปลี่ยนแปลงขนาดไหนในฐานะนักบาส และในฐานะลูกผู้ชายคนหนึ่งถึงจะได้สิ่งที่ตัวเองต้องการ นี่คือบทสัมภาษณ์ของ LeBron James หลังจากที่คว้าแชมป์ได้ มันช่างแตกต่างจากสิ่งที่เขานั้นเคยเป็นตอนที่พ่ายแพ้ให้กับทีมดัลลัสแมฟริก และออกมาบอกกับทุกคนว่าตื่นขึ้นมาก็ยังคงใช้ชีวิตแบบเดิมๆแล้วไงล่ะ จากนักบาสหนุ่มหัวดื้อที่เคยปฏิเสธความผิดหวัง และพยายามพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าทุกคนนั้นคิดผิด มีเพียงตัวเขาเท่านั้นที่คิดถูก ในวันนี้ LeBron James มีมุมมองในการใช้ชีวิตที่เปลี่ยนไป คุณรู้ไหมความฝันของผมมันเป็นจริงแล้วในตอนนี้ และมันก็เป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมมากที่สุดเท่าที่ผมเคยมีมาเลย เมื่อฤดูกาล สองพันสิบสาม เริ่มต้นขึ้น เลบรอนก็ยังคงสร้างผลงานในสนามได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์จนถึงเดือนมีนาคม ทีมคว้าชัยชนะถึง ยี่สิบเจ็ด เกมติด เป็นการชนะติดต่อกันที่ยาวนานที่สุดเป็นอันดับที่ สาม ของบริษัทลีก เอ็น บี เอ พร้อมกับพาทีมไมอามี่ฮีทจบฤดูกาลนั้นด้วยการเป็นอันดับที่ หนึ่ง ด้วยผลงาน ยี่สิบหกจุดแปด คะแนน แปด รีบาวด์กับอีก เจ็ดจุดสาม แอสซิสต์กับความแม่นยำระดับ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เขาได้รับรางวัล เอ็ม วี พี เป็นสมัยที่ สี่ คงไม่มีใครปฏิเสธได้ว่าการคว้าแชมป์ เอ็น บี เอ นั้นเป็นเส้นทางที่ยากลำบาก แต่เมื่อดูตามสถิติแล้วการคว้าแชมป์ที่ สอง ติดต่อกันนั้นมันยากซะยิ่งกว่า โดยหากนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ในประวัติศาสตร์ลีก เอ็น บี เอ มีเพียงแค่ สี่ ทีมเท่านั้นที่สามารถคว้าตั้งแต่ สอง แชมป์ขึ้นไปติดต่อกันได้ และไมอามี่ฮีทกำลังจะรอเข้าไปอยู่ในรายชื่อนั้น ในรอบเพลย์ออฟฤดูกาลนี้หลายคนมองว่าผลงานในสนามของเพื่อนร่วมทีมเลบรอนเริ่มที่จะตกลง จนทำให้เขาต้องรับภาระในสนามมากขึ้น จนคล้ายกับสมัยที่เขานั้นอยู่กับทีมคลีฟแลนด์ แต่แม้จะเป็นแบบนั้นก็ตาม ทีมไมอามี่ฮีทก็ยังสามารถผ่านทะลุเข้าสู่รอบ สอง ได้อย่างไม่ยากเย็น แต่บททดสอบชิ้นสำคัญกำลังรอเขาอยู่ในรอบชิงสายกับทีมอินเดียนาเพเซอร์ที่นำทีมโดยพอลจอร์จ การแข่งขันในซีรีส์นั้นเป็นไปอย่างดุเดือดตั้งแต่เกมแรกที่ต้องตัดสินกันในช่วงต่อเวลา จากการยิง สาม แต้มตีเสมอของพอลจอร์จเมื่อเวลาเหลือเพียงแค่ ศูนย์จุดเจ็ด วินาที
George fires for the tie. He's got it! George with a three-pointer.
และในช่วงเวลาต่อมาก็เป็น LeBron James ที่สามารถแหวกเข้าไปยิงในวินาทีสุดท้าย พาทีมเฉือนเอาชนะในเกมแรกไปได้ และในท้ายที่สุด ซีรีส์นั้นก็ต้องตัดสินกันถึงเกมที่ เจ็ด ก่อนที่ไมอามี่ฮีทจะสามารถปิดซีรีส์และเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศพบกับทีมซานโตนิโอสเปอร์จนได้ ทิมดันแคน โทนี่ ปาร์เกอร์ มานูจิโนบิลี่ นี่คือ สาม สุดยอดผู้เล่นที่เคยทำลายความฝันของ LeBron James มาก่อนสมัยที่อยู่คลีฟแลนด์ และในซีรีส์รอบชิงชนะเลิศนี้ซานโตนิโอสเปอร์ก็นำอยู่ถึง สามต่อสอง เกม และในเกมตัดสิน พวกเขาก็นำอยู่ถึง สาม คะแนน นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้เหล่าผู้เล่นสำรองของทีมสเปอร์เริ่มแสดงอาการตื่นเต้นดีใจกับแหวนแชมป์ที่อยู่ใกล้เพียงแค่เอื้อมมือ
The Spurs regain the lead.
เหลือเวลาอยู่ไม่ถึง สิบ วินาที แต่ลูก สาม แต้มที่เลบรอนยิงเพื่อตีเสมอนั้น มันกลับพลาด
Attack the basket. James catches, puts up a three. Won't go.
มีคนเคยกล่าวไว้ว่า ทีมที่จะคว้าแชมป์ เอ็น บี เอ ได้นั้น มันต้องมีโชคชะตามาช่วยด้วยบางส่วนไม่มากก็น้อย หากคำกล่าวนั้นเป็นจริงสำหรับไมอามี่ฮีทและเลบรอน ลูกยิง สาม คะแนนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของเรย์ อัลเลนในเกมที่ หก รอบ เอ็น บี เอ Final ก็คงเป็นเหมือนบทละครที่ถูกเขียนขึ้นมายืนยันคำดังกล่าวนั้น
Catches, puts up a three. Won't go. Rebound Bosh. Back out to Allen. His three-pointer. Bang! Allen from downtown. Tie game with five seconds remaining.
ไมอามี่ฮีทสามารถตีเสมอซีรีส์ในเกมที่ หก ได้อย่างเหลือเชื่อ และหลังจากเสียงของนกหวีดกรรมการในเกมที่ เจ็ด จบลง ไมอามี่ฮีทก็สามารถคว้าแชมป์สมัยที่ สอง ติดต่อกันได้สำเร็จ และรางวัล Final เอ็ม วี พี ก็ตกมาอยู่ในมือของชายผู้ถูกเลือกอย่าง LeBron James อีกครั้ง
The twenty thirteen N B A Championship resides once again in Miami.
ปีที่แล้วผมมานั่งอยู่ตรงนี้กับแชมป์แรก แล้วก็พูดว่ามันเป็นสิ่งที่ยากที่สุดเท่าที่ชีวิตผมเคยทำมาเลย แต่ในปีนี้ผมอยากบอกเลยว่าปีที่แล้วนะผมเข้าใจผิด เพราะการคว้าแชมป์ในครั้งนี้มันยากซะยิ่งกว่า ความฝัน เป้าหมาย และเส้นทางที่เลบรอนเลือกเดิน ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ผิดพลาดอย่างการจัดรายการ The Decision หรือจะเป็นความสำเร็จจากการตัดสินใจเข้าร่วมทีมไมอามี่เขาทำทุกอย่างเพื่อหนทางคว้าแชมป์ เอ็น บี เอ เขาเคยคิดอยู่เสมอว่าถ้าหากวันใดวันหนึ่งเขาสามารถพาตัวเองไปถึงจุดเป้าหมายนั้นได้แล้วล่ะก็ อารมณ์และความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่นั้น มันคงจะทำให้น้ำตาของเขานั้นมันหลั่งไหลออกมา แต่ทว่าตัวเขาก็ต้องประหลาดใจ เพราะเมื่อวันนี้ที่เขารอคอยมันนานแสนนานมาถึง ความรู้สึกมันกลับไม่เป็นเช่นนั้น ผมเคยพูดว่าถ้าหากว่าผมมีโอกาสคว้าแชมป์ได้ ผมน่าจะร้องไห้ออกมาอย่างแน่นอน มันจะต้องเป็นอะไรที่แบบว่า ว้าว ผมสามารถทำเป้าหมายที่สูงที่สุดในชีวิตได้แล้ว แต่ผมก็คิดว่าอาจจะเพราะผมดีใจมากๆ แล้วก็บรรยากาศที่แฟนๆรุมล้อมผม ความตื่นเต้นมากมายเหล่านั้น มันก็อาจจะกลบความรู้สึกแล้วก็น้ำตาที่ผมมีอยู่ก็เป็นไปได้ นี่คือคำตอบที่เลบรอนให้กับนักข่าวหลังจากที่คว้าแชมป์แรกได้ หลังจากที่พบว่าตัวเขาไม่ได้รู้สึกอยากจะหลั่งน้ำตาออกมาอย่างที่เคยคิดไว้ มันเป็นคำอธิบายที่จริงใจ และมันสะท้อนถึงระดับความเข้าใจถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงชีวิตของเขาณตอนนั้น แน่นอนว่าเลบรอนจะต้องดีใจกับแชมป์ที่ได้มา เพียงแต่ในตอนนั้นเขาอาจจะยังไม่ได้ตระหนักถึงเบื้องลึกในจิตใจว่ามันยังมีอะไรที่ติดค้างอยู่ โปรดติดตามชมตอนต่อไป